ไปดูปัญหาเรื่องของวินรถมอเตอร์ไซค์นะคะที่มีการขูดรีดค่าโดยสาร
ครับ
จากผู้โดยสารที่อยู่ในบริเวณจุดที่มีความต้องการใช้รถอย่างเช่นจุดที่เป็นจุดขนส่ง
อืม
แล้วก็มาตามสถานีรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินต่างๆที่โขกราคาเกินจริงวันนี้ได้มีการประชุมร่วมกันระหว่างทหารกับตำรวจเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้นะคะรวมไปถึงผู้ที่มีอิทธิพลในการเก็บค่าคุ้มครองอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ การประชุมร่วมกันครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะโดยมีพลตรีอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ในฐานะหัวหน้าดูแลวินรถจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเข้าร่วมประชุมเพื่อกำหนดแนวการจัดระเบียบวินรถจักรยานยนต์ซึ่งก่อนหน้านี้มีการหารือกันในหน่วยทหารโดยกำหนดมาตรการสามแนวทางคือข้อแรกต้องให้วินแต่ละวินนั้นติดป้ายกำหนดราคาให้ชัดเจนตามกฎหมายว่าระยะทางไปแต่ละจุดราคาเท่าไหร่ค่ะรวมไปถึงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่เทศกิจลงพื้นที่สำรวจวินรถจักรยานยนต์รับจ้างทั่วทุกเขต ห้าสิบ เขตในกรุงเทพมหานครเพื่อดูว่าแต่ละวินนั้นได้รับอนุญาตจากกรมการขนส่งถูกต้องหรือไม่แต่ละพื้นที่มีการตั้งจุดเอาไว้ห่างจากจุดเดินทางเท้าระยะเท่าไหร่แล้วก็มีวินใดบ้างอยู่ตามสะพานลอยตามตรอกซอกซอยเพื่อจัดระเบียบใหม่ทั้งหมดนะคะเพราะว่าที่ผ่านมามีการตั้งวินบนพื้นผิวถนนหลังจากการสำรวจก็จะนำข้อมูลมาพิจารณาเป็นข้อสรุปว่าจะสามารถจอดได้ช่วงเวลาใดบ้างจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการระยะที่สามคือวินจักรยานยนต์ทุกแห่งในกทมจะต้องเป็นวินที่ถูกต้องตามกฎหมายได้รับการจดทะเบียนตามกระบวนการของกรมขนส่งซึ่งผลสรุปของทั้งหมดสามกระบวนการก็จะเห็นชัดเจนขึ้นภายในสัปดาห์นี้โดยยึดถือผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักแล้วก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมดังนั้นการประชุมในวันนี้นะคะเป็นการหาแนวทางกำหนดมาตรการเพื่อ เพื่อการปฏิบัติให้ประชาชนนั้นได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากการเดินทางที่ต้องเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันค่ะ